นิทานเรื่อง อีกาดำอยากเปลี่ยนตัวเอง ให้เหมือนกับหงส์ การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าลึกใกล้ลำธารมีอีกาดำตัวหนึ่งชื่อว่า กาดำ กาดำมีขนสีดำสนิท มันมักจะรู้สึกว่าตัวเองไม่มีความสวยงาม เหมือนสัตว์อื่นๆ ทุกครั้งที่มันบินไปเกาะ ริมลำธารและมองเงาของตัวเองในน้ำ กาดำจะถอนหายใจด้วยความเศร้า วันหนึ่ง ขณะที่กาดำนั่งอยู่ริมลำธารมันเห็น หงส์ตัวหนึ่งกำลังว่ายน้ำอยู่ หงส์ตัวนั้นมีขน สีขาวสะอาดราวกับหิมะ กาดำมองด้วยความ ชื่นชมและคิดว่าข้าอยากจะเป็นหงส์สักวันหนึ่ง ถ้าข้าสวยงามเหมือนหงส์ทุกคนคงจะรักและ ชื่นชมข้าแน่ๆ การพยายามเปลี่ยนตัวเอง วันรุ่งขึ้น กาดำตัดสินใจทำตามความฝัน มันเริ่มเก็บขนนกที่หล่นอยู่รอบๆป่าและ นำมาพันติดกับตัวเอง หวังว่าจะทำให้ตัวเอง ดูเหมือนหงส์แต่มันกลับดูตลกมาก เพราะขนของมันยังคงดำสนิท และไม่เข้ากับขนสีขาวที่มันแปะไว้ เมื่อเห็นว่าการติดขนไม่ได้ผลกาดำจึง พยายามลอกเลียนแบบการว่ายน้ำของหงส์มันกระโดดลงไปในลำธารและ พยายามว่ายน้ำอย่างสง่างาม แต่เนื่องจากมันไม่คุ้นเคยกับการว่ายน้ำกาดำก็พลาด จมหายไปในน้ำก่อนที่จะโผล่ขึ้นมาด้วย สภาพเปียกโชก มันได้รับเสียงหัวเราะจาก นกและสัตว์อื่น ๆ ที่ผ่านมาเห็น กาดำรู้สึกอายมาก แต่มันยังไม่ยอมแพ้มันคิดว่า ถ้าข้ากินอาหารเหมือนหงส์ข้าคงจะกลาย เป็นหงส์ได้แน่ดังนั้น กาดำจึงหยุดกิน อาหารปกติอย่างเมล็ดพืชและซากสัตว์และ พยายามกินพืชน้ำเหมือนหงส์แต่มันกลับป่วยและอ่อนแรงลงเพราะร่างกายของมัน ไม่สามารถย่อยอาหารแบบนั้นได้ วันหนึ่งหงส์ตัวที่กาดำชื่นชมเห็นกาดำในสภาพอิดโรย จึงว่ายน้ำเข้ามาถามด้วยความสงสาร เจ้ากาดำทำไมเจ้าดูเหนื่อยล้าและเศร้า สร้อยเช่นนี้ กาดำตอบด้วยเสียงอ่อนแรงว่าข้าพยายามจะเป็นเหมือนเจ้า ข้าต้องการมีความงามและสง่างามเช่นหงส์แต่ไม่ว่าข้าจะพยายามเท่าไหร่ ข้าก็ยังเป็นอีกาดำธรรมดาธรรมดาอยู่ดี หงส์ได้ยินเช่นนั้นก็ยิ้มและกล่าวว่า เจ้ากาดำ การที่เจ้าพยายามเป็นคนอื่นนั้นไม่ได้ช่วย ให้เจ้ามีความสุข ข้าเองยังชื่นชมความสามารถ ในการบินสูงของเจ้า อีกาทุกตัวมีความแข็งแกร่งและเฉลียวฉลาดในแบบของตนเอง แต่ข้ากลับบินสูงเท่าเจ้าไม่ได้ กาดำฟังแล้วรู้สึกประหลาดใจ เจ้าเองก็อิจฉา ข้าด้วยหรือ หงส์พยักหน้า ใช่ ทุกคนล้วนมีคุณค่าใน แบบของตัวเอง จงยอมรับสิ่งที่เจ้าเป็น และใช้ความสามารถของเจ้าทำให้ตัวเอง มีความสุข หลังจากวันนั้น กาดำเริ่มเปลี่ยนมุมมอง มันเลิกพยายามเลียนแบบหงส์และกลับมามีความสุข กับสิ่งที่ตนเองทำได้ มันบินขึ้นไปบนท้องฟ้า สูงและร้องเพลงของตัวเองด้วยความภาคภูมิใจ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การพยายามเป็นคนอื่นอาจทำให้เราลืม คุณค่าที่แท้จริงของตัวเอง จงยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็นและภูมิใจในความพิเศษของเราเอง นิทานการ์ตูนคติสอนใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ